เตรียมสอบ TOEFL ITP อย่างมั่นใจกับหนังสือ TBX ผ่าโจทย์ TOEFL ITP มาพร้อมกับเทคนิคการเตรียมสอบที่ครบครัน และเนื้อหาที่จับต้องได้ง่ายทุกส่วนของข้อสอบ ทำให้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในระดับใดก็สามารถใช้ได้ทุกคนครับ หนังสือเล่มนี้มีเนื้อหาที่ครอบคลุมทั้ง Listening Comprehension หรือการฟัง Structure and Written Expression ไวยากรณ์และสำนวนการเขียน และ Reading Comprehension การอ่าน นอกจากนี้ยังมีตารางคำศัพท์กว่า 580 คำที่ออกสอบบ่อย พร้อมกับแบบฝึกหัด และข้อสอบเสมือนจริงกว่า 500 ข้อ มีเฉลยให้ตรวจสอบคำตอบทันทีทำให้คุณสามารถเตรียมตัวสอบได้อย่างมั่นใจ และอัปเกรดคะแนนสอบ ให้ได้ตามเป้าหมายที่คุณตั้งเอาไว้ครับ หนังสือนี้ไม่ให้เพียงแค่บทเรียนและข้อสอบฝึกหัด แต่ยังมีเทคนิคการสอบที่จะช่วยให้คุณเตรียมตัวในการเผชิญหน้ากับข้อสอบ TOEFL ITP อย่างมืออาชีพ มีเทคนิคทำสอบที่คุณไม่เคยได้ยิน หรือเรียนรู้มาก่อน เช่นเน้นการฟังประโยคที่ 2 ฟังสำนวนปฏิเสธ การคาดเดาหัวข้อ ไวยากรณ์ที่ใช้ในข้อสอบ คำถามคำศัพท์ และคำถามอนุมานเป็นต้น ช่วยทำให้คุณเตรียมพร้อมและมั่นใจในการสอบจริง ไม่ว่าคุณจะต้องการเตรียมตัวสอบด้วยตัวเองหรือเรียนกับติวเตอร์ หนังสือ TBX ผ่าโจทย์ TOEFL ITP คือสื่อการเรียนที่ดีที่สุด ที่จะช่วยให้คุณสอบผ่าน TOEFL ITP และทำคะแนนสูงสุดตามเป้าหมายที่คุณมีในใจได้แน่นอน เล่มนี้มีขายที่ร้านหนังสือทั่วประเทศ และร้านออนไลน์ทั่วไป ค้นหาด้วย Google คำว่า TBX TOEFL ITP ขอย้ำอีกครั้ง TBX TOEFL ITP ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณครับ